เพราะว่าตอนนี้ฝนเพิ่งจะเริ่มตกเนาะ ถ้าเรายังไม่ทำเดี๋ยวเขา ที่มองเห็นเนี่ยก็จะน้ำมันขัง เพราะมันเป็นตรงนี้มันจะเป็นนะคะ ต้องรีบทำความสะอาดไว้ให้เขา เพราะว่าตอนนี้ฝนเพิ่งจะเริ่มตกเนาะ ถ้าเรายังไม่ทำเดี๋ยวเขา เริ่มจะแตกขึ้นมา ก็ กลัวว่า เขาจะ เปื่อย ที่มองเห็นเนี่ยก็จะน้ำมันขัง เพราะมันเป็นตรงนี้มันจะเป็น นี่นะคะ ฝั่งนี้มีเสาไฟแล้วนะคะไฟถึงนะคะ ต้องรีบทำความสะอาดไว้ให้เขา ที่มองเห็นเนี่ยก็จะน้ำมันขัง เพราะมันเป็นตรงนี้มันจะเป็นเริ่มจะแตกขึ้นมา ก็ กลัวว่า เขาจะ เปื่อยแบบต่ำกว่า ทางนู้นอ่ะ ทีนี้ มันแช่ข้าว เพราะว่าข้าวก็เพิ่งนะคะ ทางการเกษตรอยู่ตรง ด้าน อาหารหมดอ่ะเพราะว่ารากเขายาวมากเลยต้นยูคา นี่ค่ะ ก็ต้อง ทำร่องน้ำออกให้เขาไหลออกมา อันนี้จะเป็นทางการเกษตรในนานะคะ นี่ค่ะ พนักงานทำความสะอาดกำลัง ทำหน้าที่นะคะ ต้องรีบทำความสะอาดไว้ให้เขานะคะ ทางการเกษตรอยู่ตรง ด้านหน้านี่ค่ะ เป็นทางลูกรังนะคะ นี่ฝั่งทางนี้เขาแบบต่ำกว่า ทางนู้นอ่ะ ทีนี้ มันแช่ข้าว เพราะว่าข้าวก็เพิ่ง อยู่นะคะ เจ้าของนาเขาค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มา ทำความสะอาดคันแกนะคะ ต้องรีบทำความสะอาดไว้ให้เขา เริ่มจะแตกขึ้นมา ก็ กลัวว่า เขาจะ เปื่อยแบบต่ำกว่าทางนู้นอ่ะ ทีนี้ มันแช่ข้าว เพราะว่าข้าวก็เพิ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มา ทำความสะอาดคันแก ข้าวนะคะ เมื่อวานนี้มายังไม่เห็น พอเมื่อคืนนี้ฝนตก วันนี้มาจะปลูกต้นยูคาไว้ริมทาง ที่จริง ไม่น่าปลูกนะคะ ต้นยูคา เพราะว่าเขาจะมาแย่งอาหารแบบต่ำกว่า ทางนู้นอ่ะ ทีนี้ มันแช่ข้าว เพราะว่าข้าวก็เพิ่ง บรรยากาศโดยรอบนะคะ ฝั่งนี้ก็เห็นมองไปเห็นข้าวเขียวแล้วค่ะ แล้วค่ะ ไฟผ่านทุ่งนาแล้วนะคะ มาปลูกบ้านที่นี่ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวนะคะ เมื่อวานนี้มายังไม่เห็น พอเมื่อคืนนี้ฝนตก วันนี้มา อาหารหมดอ่ะ เพราะว่ารากเขายาวมากเลยต้นยูคา นี่ค่ะ อาหารหมดอ่ะ เพราะว่ารากเขายาวมากเลยต้นยูคา นี่ค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้มีเสาไฟแล้วนะคะ ไฟถึงเดียวก็จะได้ เยอะแล้ว นะคะ เริ่มจะแตกขึ้นมา ก็ กลัวว่า เขาจะ เปื่อยนะคะ ทางการเกษตรอยู่ตรง ด้าน บรรยากาศโดยรอบนะคะ ฝั่งนี้ก็เห็นมองไปเห็นข้าวเขียวแล้วค่ะ นะคะ ต้องรีบทำความสะอาดไว้ให้เขานะคะ ทางการเกษตรอยู่ตรง ด้าน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มา ทำความสะอาดคันแคนานะคะ นี่ค่ะ พนักงานทำความสะอาดกำลัง ทำหน้าที่ อาหารหมดอ่ะเพราะว่ารากเขายาวมากเลยต้นยูคา นี่ค่ะ หน้านี่ค่ะ เป็นทางลูกรังนะคะ นี่ฝั่งทางนี้เขา เพราะว่าตอนนี้ฝนเพิ่งจะเริ่มตกเนาะ ถ้าเรายังไม่ทำเดี๋ยวเขา เริ่มจะแตกขึ้นมา ก็ กลัวว่า เขาจะ เปื่อย เขาแตกขึ้นยาว อยู่ค่ะแล้วค่ะไฟผ่านทุ่งนาแล้วนะคะ มาปลูกบ้านที่นี่ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ มองเห็นชัดเลย สงสัยเขาได้น้ำฝนแล้วเขาจะ รีบพุ่งขึ้นมาเลยนะคะ ต้องรีบทำความสะอาดไว้ให้เขาเริ่มจะแตกขึ้นมา ก็ กลัวว่า เขาจะ เปื่อย เพราะว่าตอนนี้ฝนเพิ่งจะเริ่มตกเนาะ ถ้าเรายังไม่ทำเดี๋ยวเขา อาหารหมดอ่ะเพราะว่ารากเขายาวมากเลยต้นยูคา นี่ค่ะ เขาแตกขึ้นยาว อยู่ค่ะนะคะ ทางการเกษตรอยู่ตรง ด้าน บรรยากาศโดยรอบนะคะ ฝั่งนี้ก็เห็นมองไปเห็นข้าวเขียวแล้วค่ะ จะปลูกต้นยูคาไว้ริมทาง ที่จริง ไม่น่าปลูกนะคะต้นยูคาเพราะว่าเขาจะมาแย่งอาหารนานะคะ นี่ค่ะ พนักงานทำความสะอาดกำลัง ทำหน้าที่ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ฝั่งนี้ก็เห็นมองไปเห็นข้าวเขียวแล้วค่ะ แบบต่ำ กว่า ทางนู้นอ่ะ ทีนี้ มันแช่ข้าว เพราะว่าข้าวก็เพิ่ง อาหารหมดอ่ะเพราะว่ารากเขายาวมากเลยต้นยูคา นี่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฝนเพิ่งจะเริ่มตกเนาะ ถ้าเรายังไม่ทำเดี๋ยวเขา เริ่มจะแตกขึ้นมา ก็ กลัวว่า เขาจะ เปื่อย อาหารหมดอ่ะเพราะว่ารากเขายาวมากเลยต้นยูคา นี่ค่ะ จะปลูกต้นยูคาไว้ริมทาง ที่จริง ไม่น่าปลูกนะคะต้นยูคาเพราะว่าเขาจะมาแย่งอาหารเดี๋ยวก็จะได้ เยอะแล้ว นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนเพิ่งจะเริ่มตกเนาะ ถ้าเรายังไม่ทำเดี๋ยวเขา ขึ้น เพราะว่าตอนนี้ฝนเพิ่งจะเริ่มตกเนาะ ถ้าเรายังไม่ทำเดี๋ยวเขา ขึ้นเยอะกว่านี้แล้วจะทำยาก